ใครที่ได้ยินเพลงนี้ก็เป็นอันต้องนึกถึงสุดยอดเกมต่อสู้เลือดสาดอย่าง Mortal Kombat กับตัวละครชูโรงอย่าง Scorpion และประโยคที่ใครหลายๆคนฟังแล้วก็ต้องกรี๊ด
Get over here!
นั่นก็เพียงพอแล้วครับ ที่ทำให้ผมในตอนเด็กนั้นรีบกุลีกุจอหาเกมนี้มาเล่นในทันที ซึ่งผมก็เหมือนกับเด็กๆทุกคนนั่นแหละครับ ที่กะจะเล่นอย่างเดียวไม่สนสตอรี่โหมดเพราะว่าฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง ซึ่งนั่นมันก็เลยทำให้ผมพลาดอะไรไปหลายอย่างเลยครับ ทั้งเรื่อง Elder God Earth Realm Netherrealm ผมก็แทบจะจำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วไหนๆ Mortal Kombat 1 ก็ใกล้จะออกแล้ว ผมก็เลยถือโอกาสนี้กะจะมาเล่าสรุปเนื้อเรื่องตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคที่ 11 กันเลย เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่ภาคใหม่ ซึ่งถ้าผมตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบและอยากจะสนับสนุนผม ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังสรุปเนื้อเรื่องของแต่ละภาคกัน ผมก็ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ background ของเกมนี้ซะก่อนครับ ในจักรวาล Mortal Kombat นั้น จะมีอาณาจักรหรือว่า Realm ทั้งหมด 6 แห่งด้วยกันครับ ซึ่งแต่ละที่นั้นก็จะอยู่คนละมิติกัน มาเริ่มที่แรกกันเลยอย่าง Earth Realm ซึ่งก็คือโลกของเราครับ มีเทพสายฟ้าไรเดนเป็นผู้คุ้มครองอาณาจักร ต่อมาคือ Outworld Outworld เป็นดินแดนว่างเปล่ารกร้างครับ ปกคลุมไปด้วยทะเลทราย ที่นี่โดนปกครองโดยชาวคานครับ ถัดมาคืออีเดเนีย เป็นอาณาจักรเวทมนต์ที่สวยงาม เหมือนกับสวรรค์นั่นแหละครับ แต่แค่อยู่แถบเทือกเขาแทนไม่ได้อยู่บนเมฆ ถัดมาคือ Netherrealm ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ อาณาจักรนี้ก็คือนรกครับ หันไปทางไหนก็มีแต่ลาวา ทั่วทั้งอาณาจักรนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความตาย ต่อมาที่อาณาจักร Order Realm ครับ อาณาจักรแห่งกฎระเบียบ ดินแดนที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องเป็นไปตามกฎ เทคโนโลยีที่นี่จะล้ำหน้ากว่าทุกอาณาจักรเลยครับ และสุดท้ายคือ Chaos Realm ขั้วตรงข้ามของ Order Realm อาณาจักรแห่งความโกลาหลไร้ซึ่งผู้ปกครอง และระเบียบแบบแผน สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่ครับล้วนแต่มีอิสระโดยสมบูรณ์ และไม่ขึ้นตรงต่อใคร แต่อาณาจักรที่จะมีบทบาทสำคัญกับเรื่องราวในเกมจะมีอยู่ประมาณ 4 อาณาจักรครับ ก็คือ Earth Realm Outworld Edenia และก็ Netherrealm ครับ ถึงแม้อาณาจักรแต่ละแห่งจะอยู่คนละมิติกัน แต่ทุกอาณาจักรนั้นล้วนมีการทำสงครามกันอยู่ตลอดครับ โดยเฉพาะชาวคานแห่งอาณาจักร Outworld ที่จ้องแต่จะยึดอาณาจักรอื่นๆ มาเป็นของตัวเอง ความกระหายในการทำสงครามของชาวคานนั้น รุนแรงมากครับ ถึงขั้นที่ Elder God เทพเจ้าผู้ปกครองทุกอาณาจักรต้องตั้งกฎควบคุมการยึดครองอาณาจักรขึ้นมา กฎที่ว่านั้นก็คือการประลอง Mortal Kombat ครับ ซึ่งจะมีขึ้นทุกๆ 50 ปี กฎนี้มีอยู่ว่า หากอาณาจักรไหนต้องการที่จะรุกราน ก็ต้องชนะการประลองกับนักสู้ของอีกฝ่าย เป็นจำนวน 10 ครั้งติดต่อกัน จึงจะสามารถเริ่มแผนการรุกรานได้ครับ แต่ถ้าแพ้แม้แต่ครั้งเดียวก็จะรุกรานกันไม่ได้เด็ดขาด ซึ่งอาณาจักรแรกที่โดน Outworld เปิดก่อน ก็คืออาณาจักรอีเดเนียครับ ที่แพ้การประลองไปถึง 10 ครั้ง ซึ่งก็ตามกฎครับ โดนรุกราน และก็โดนชาวคานยึดครองได้สำเร็จ และเป้าหมายต่อไปของพี่ชาวคานก็คือการบุกรุกรานอาณาจักร Earthrealm ซึ่งก็คือโลกครับ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ Mortal Kombat มาเริ่มต้นกันที่ภาคแรกอย่าง Mortal Kombat ในปี 1992 เรื่องราวจะเป็นเรื่องราวของชาวคานครับ ส่งจอมเวทลูกกระจอกอย่างแชงซุง ไปเป็นตัวแทนในการเข้าไปประลอง Mortal Kombat บน Earthrealm และนักสู้ที่ไปพร้อมกับแชงซุง ก็คือมนุษย์ครึ่งคนครึ่งมังกรสี่แขนนามว่าโกโร และไอ้เจ้าโกโรนี่แหละครับ ที่เป็นตัวเต็งแชมป์เพราะเอาชนะการประลองได้ไปถึง 9 ครั้งแล้ว และถ้าหากเขาชนะเพียงแค่ครั้งเดียว Outworld ก็จะสามารถยึดครอง Earthrealm ได้ทันที แต่ทีมพระเอกก็คือทีมพระเอกวันยังค่ำครับ ต่อให้เหลือวินาทีสุดท้าย ยังไงก็หยุดตัวร้ายไว้ได้ ซึ่งในการประลองครั้งสุดท้ายครับ ลูแคงจอมยุทธแห่งวัดเส้าหลิน ก็สามารถเอาชนะแชงซุง และก็โกโรได้สำเร็จ และสามารถปกป้องโลกจากเงื้อมือของ Outworld ไว้ได้ ถัดมาอีกหนึ่งปีใน Mortal Kombat 2 ปี 1993 หลังจากพ่ายแพ้แบบหมดรูปมาจากศึกประลองครั้งล่าสุด แชงซุงก็เลยโน้มน้าวจักรพรรดิเชาคาน ให้คิดหาวิธีในการหลอกล่อพวกนักสู้จาก Earthrealm มาที่ Outworld ภาคแรกไปเยือนเขาแต่สู้ไม่ได้เลยอยากเล่นในบ้านแทน ชาวคานที่เห็นดีเห็นงามด้วยก็เลย say yes กับแผนนี้ครับ ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถหลอกล่อพวกพระเอกมาได้ที่ Outworld ได้สำเร็จ ซึ่งเมื่อนักสู้ของโลกเดินทางมาถึงที่ Outworld พวกเขาก็ถูกท้าประลองให้ทำการแข่ง Mortal Kombat อีกครั้ง และหลิวแคงก็สามารถเอาชนะได้อีกตามเคย ตบทั้งแชงซุง และก็ชาวคานจนแพ้คาบ้านไปเลยครับ มาต่อกันที่ภาค Ultimate Mortal Kombat 3 ในปี 1995 หลังจากพ่ายแพ้ในการประลองมาถึง 2 ครั้งติด ตอนนี้พี่ชาวคานแกโมโหจนไม่สนใจเรื่องกติกาอีกต่อไปแล้วครับ พากองทัพ Outworld มุ่งหน้าบุก Earthrealm แบบเต็มสูบ และระหว่างการต่อสู้บนโลกก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นหลายอย่าง กับทั้งทางฝั่งของ Earthrealm เอง และก็ Outworld นักสู้หลายคนถูกสังหารไปเป็นจำนวนมาก แต่ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็เหลือรอด และสามารถเอาชนะผู้บุกรุก และปกป้องโลกไปได้อีกครั้ง และชัยชนะในครั้งนี้มันเป็นการตอกฝาโลงชาวคานจนเจ็บใจและหายไปอีกหลายภาคเลยครับ มาต่อกันที่ Mortal Kombat 4 ในปี 1997 วันเวลาผ่านไปครับศัตรูตัวใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อ Elder God ผู้ถูกขับไล่นามว่าชินน็อกกลับขึ้นมาจาก Netherrealm หลังจากถูกจองจำอยู่ที่นั่นมานานแสนนาน ในตอนนี้เขาต้องการที่จะยึดทุกอาณาจักรไว้ในครอบครอง โดยมีจอมขมังเวทอย่างควานชีเป็นคนรับใช้ครับ เมื่อเป็นแบบนี้เทพเจ้าสายฟ้าเรเดน จึงต้องทำการรวบรวมตี้นักสู้ของ Earthrealm อีกครั้ง เพื่อเตรียมรับมือภัยคุกคามครั้งใหม่ท้ายที่สุดแล้วชินน็อกก็ถูกเทพสายฟ้าตบไปครับ และถูกผนึกไว้ใน Netherrealm อีกครั้งหนึ่ง มาต่อกันที่ภาคที่ 5 Mortal Kombat Deadly Alliance ในปี 2002 ครับ จอมขมังเวทอย่างแชงซุง และก็ควานชีได้ร่วมทีมกันในชื่อ Deadly Alliance และพวกเขามีเป้าหมายเดิมครับ ก็คือยึดครองทุกอาณาจักรไว้ แต่ก่อนที่จะได้เริ่มทำแผนการ พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะขจัดขวากหนามสองอย่าง ที่อาจจะทำให้แผนการของเขาไม่สำเร็จ ซึ่งขวากหนามที่ว่าก็คือจักรพรรดิชาวคาน และไอ้หนุ่มบรูซลีของเราอย่างลูแข่ง ซึ่งแชงซุงและก็ควานชีก็สามารถปิดชีพทั้งสองคนได้สำเร็จครับ แต่ไม่ต้องกลัวไปครับ ใครตายในจักรวาล Mortal Kombat ก็ให้รู้ไว้ได้เลยว่าตายไม่สนิทสักตัว กลับมาเข้าเนื้อเรื่องกันต่อครับ ต่อมาไรเดนจึงได้รวบรวมยอดนักสู้จาก Earthrealm เข้าต่อกรกับจอมขมังเวททั้งสอง แต่บทสรุปของภาคนี้ก็จบลงอย่างค้างคาครับ ไม่ได้เปิดเผยว่าใครคือผู้ชนะ ต่อมาครับ Mortal Kombat Deception ในปี 2004 สรุปว่าการต่อสู้ครั้งล่าสุด ฝ่ายที่พ่ายแพ้ก็คือ Earthrealm ครับ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาเอาชนะไรเดนมาได้ทั้งแชงซุงกับควานชีก็เกิดแตกคอกันซะเองครับ ในระหว่างที่ทั้งสองนั้นกำลังต่อสู้กันอยู่ จู่ๆโอนากา อดีตราชามังกรคนก่อนของ Outworld ก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และสาเหตุที่ราชามังกรนั้น สามารถฟื้นตื่นขึ้นมาจากความตายได้สำเร็จนั้น ก็เป็นเพราะว่าเขาปั้นหัวซูจินโค ให้ชุบชีวิตตนขึ้นมา ไม่ต้องซีเรียสไปครับ ตัวละครมันเยอะ ผมก็งงเหมือนกัน เอาเป็นว่าในตอนจบนั้นไรเดนได้เสียสละชีวิตตัวเองเข้าต่อสู้กับโอนากา และสุดท้ายไรเดนของเราก็ฟื้นกลับขึ้นมาในร่างที่โหดกว่าเดิม หลังจากได้พลังใหม่มาไรเดนก็ได้ชุบชีวิตของลิวแคงขึ้นมาในรูปแบบของผีดิบ จนสุดท้ายแล้วซูจินโค ตัวปัญหาก็โผล่ขึ้นมาเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง จนสามารถเอาชนะโอนากาได้สำเร็จครับ มาต่อกันที่ Mortal Kombat Armageddon ในปี 2006 เหตุการณ์นี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วครับก่อนรีจักรวาล ซึ่งในภาคนี้จะบอกเล่าเกี่ยวกับการประลองของ Mortal Kombat ครั้งสุดท้าย ที่ยอดนักสู้จากทุกอาณาจักรนั้นต้องเผชิญหน้าห้ามหันกันเพื่อขึ้นไปบนยอดสุดของพีระมิดที่สร้างโดย Elder God ผู้ที่สามารถขึ้นไปบนยอดพีระมิด แล้วจัดการกับเบลสศัตรูตัวฉกาจที่เฝ้าอยู่ตรงนั้นได้ จะได้รางวัลเป็นพลังอำนาจมหาศาลที่ยากเกินจะจินตนาการ ซึ่งตลอดการต่อสู้ครับ ก็ได้มีนักสู้ล้มตายเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งชาวคานและไรเดนกลายเป็นผู้เหลือรอด2คนสุดท้าย ท้ายที่สุดครับ ชาวคานก็ได้รับพลังมหาศาลจากการพิชิตเบลส โดยพลังมหาศาลขนาดนั้นไรเดนเราก็โดนตบสิครับ แต่ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายที่เขากำลังจะถูกกำจัด เทพเจ้าสายฟ้าก็ได้ใช้พลังจากเครื่องรางของตัวเอง ในการส่งข้อความบางอย่างไปเตือนตัวเขาในอดีต เพื่อให้เขาหาทางแก้ไขข้อผิดพลาดที่จะนำมาสู่หายนะในภาคนี้
Quan Chi,
มาต่อกันที่ Mortal Kombat 9 ในปี 2011 Mortal Kombat ภาคนี้จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อจากตอนจบของ Armageddon เลย ก่อนที่ไรเดนจะถูกชาวคานนั้นสังหาร เขาก็ได้ส่งข้อความลับไปหาตัวเขาในสมัยที่กำลังมีการแข่งขัน Mortal Kombat ครั้งแรกบน Earthrealm และข้อความที่เทพเจ้าสายฟ้าส่งไปก็คือ เขาต้องชนะ หลังจากไรเดนในอดีตได้รับข้อความดังกล่าวครับ ไรเดนก็ตีความไปต่างๆ นานาว่า เขาที่ต้องชนะนั้นหมายถึงใคร หมายถึงตัวเขาเองหรือเปล่า หรือหมายถึงลิวแคง หรือหมายถึงใครกันแน่ นับแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็เริ่มเห็นนิมิตของเหตุการณ์หายนะทั้งหลาย ในภาคอาร์มาเกดดอน และพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น แต่ยิ่งเขาพยายามจะแก้ไขมากเท่าไหร่ เรื่องต่างๆ ก็ยิ่งเลวร้ายมากขึ้น คนที่ควรอยู่ก็ดันมาตาย ส่วนคนที่ควรจะตายก็ดันมีชีวิตอยู่ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาค1ถึง3ก็จะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งในภาคนี้ครับ จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ชาวคานนั้นพากองทัพเอาเวอร์มาบุกโลก แบบไม่สนกติกาใดๆ ณ เวลานั้นเองครับ ไรเดนก็เข้าใจทุกอย่างในทันที เขาที่ต้องชนะนั้นก็คือ หมายถึงชาวคานนั่นแหละครับ หากชาวคานละเมิดกฎ และเขายึดครองโลกได้สำเร็จ เหล่า Elder God นั้นก็จะบุกเข้ามาแทรกแซงและลงโทษชาวคานในที่สุด บทสรุปของภาคนี้ก็คือ ไรเดนได้รับพลังจาก Elder God และสามารถสังหารชาวคานลงได้สำเร็จ แต่ชัยชนะในครั้งนี้ก็ต้องแลกมาโดยชีวิตของนักสู้จำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิวแคงครับ มาต่อกันที่ภาค Mortal Kombat X ในปี 2015 มาในภาคนี้ครับ จอมขมังเวทชิน็อกได้ร่วมมือกับควานชีเข้ามารุกราน Earthrealm อีกครั้ง และเขาได้ทำการฟื้นคืนชีพเหล่านักสู้ที่ตายในภาคที่แล้ว ให้กลับมาเป็นข้ารับใช้ในฐานะ Revenant ไรเดน และตี้นักสู้จึงต้องรวมพลังต่อสู้กับจอมขมังเวททั้งสองครับ ในช่วงกลางเรื่องนั้น ดาราฮอลลีวูดอย่างจอห์นนี่เคจก็ได้ค้นพบพลังแฝงที่อยู่ในสายเลือดของตัวเอง และสามารถกำจัดชิน็อกลงไปได้ แต่เรื่องก็ได้มาเฉลยทีหลังครับว่าชิน็อกนั้นยังไม่ตาย และในตอนนี้เขาก็ได้กลับมาในร่างที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังมหาศาล ท้ายที่สุดแล้วแคสซี่เคจลูกสาวของจอห์นนี่เคจก็ได้ดึงพลังแฝงสูงสุดออกมาใช้ และสามารถปราบชิน็อกลงไปได้ในที่สุด โลกจึงกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ภาคนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นเหมือนการส่งไม้ต่อมาที่รุ่นลูกอย่างแคสซี่เคจมากกว่า ท้ายที่สุดครับกับ Mortal Kombat 11 ในปี 2019 ภาคนี้ก็จะเป็นภาคสุดท้ายครับ ก่อนรีจักรวาลอีกครั้ง เนื้อเรื่องจะเริ่มต้นที่ผู้ควบคุมแห่งกาลเวลานามว่าโคนิก้าครับ ต้องการที่จะ reset timeline ใหม่ เพื่อสร้างยุคสมัยที่ดีกว่า เธอเลยได้ใช้พลังของตัวเอง เรียกเหล่านักสู้ในอดีตมาให้ช่วยเหลือเธอในการทำภารกิจนี้สำเร็จครับ ความซวยก็เลยเกิดขึ้นครับ เส้นเวลาทั้งในอดีต และปัจจุบันนั้นเข้ามาชนกัน ตัวละครในโลกปัจจุบันได้มาเจอกับตัวเองในเวอร์ชันอดีต แต่ในทุกไทม์ไลน์ไรเดนก็จะทะเลาะกับลูแคงจนกระทั่งทั้งสองคนสู้กันครับ แต่ในทุกไทม์ไลน์ไรเดนก็จะชนะตลอด และลูแคงก็จะเป็นฝ่ายต้องตายไป เมื่อเขารู้แบบนี้ไลเดนจึงได้ทำการมอบพลังของเขาให้กับลูแคง ทั้งสองจึงรวมร่างกันกลายเป็น Fire God ลูแคงโดยความแข็งแกร่งของเทพเจ้าลูแคงครับ ในที่สุดเขาก็สามารถตบบอสอย่างโครนิก้าลงได้ แต่เนื่องจากจักรวาล Mortal Kombat ในตอนนี้อยู่ในสภาพที่ยากเกินจะฟื้นฟูแล้วลิวแคงจึงวางแผนที่จะ reset timeline ใหม่อีกครั้งครับ เรื่องราวจะไปดำเนินต่อที่ DLC Mortal Kombat 11 Aftermath ครับ ก่อนที่ลิวแคงนั้นจะทำการ reset timeline ใหม่ จู่ๆจอมขมังเวทอย่างแชงซุงก็โผล่ขึ้นมาและบอกกับลิวแคงว่าการจะ reset timeline ใหม่ได้นั้นจำเป็นต้องใช้มงกุฎของโคนิกา แต่เนื่องจากตอนนี้มงกุฎที่ว่านั้นโดนทำลายไปพร้อมกับโคนิก้าแล้ว แชงซุงจึงเสนอไอเดียให้ลิวแคงร่วมมือกับเขา เพื่อเดินทางย้อนเวลาไปช่วงชิงมงกุฎของโคนิก้าในอดีต หลังจากที่ร่วมมือกันไปได้สักพักใหญ่ครับลิวแคงก็ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว แชงซุงมีแผนที่จะตลบหลังเขา และครอบครองพลังของมงกุฎไว้กับตัวเอง แต่ลิวแคงก็เหลี่ยมพอที่จะสามารถเอาชนะแชงซุงได้ และในท้ายที่สุด เขาก็สามารถ reset timeline ทั้งหมดได้ เป็นการก้าวสู่ยุคสมัยถัดไปของ Mortal Kombat อย่างเป็นทางการครับ โดยสำหรับเรื่องราวในเกม Mortal Kombat 1 นะครับ จะเป็นการพาเราไปท่องในจักรวาล Mortal Kombat ที่สร้างขึ้นใหม่โดยลิวแคง ซึ่งกลายเป็นเทพเจ้าไปเรียบร้อยแล้ว โดยเราก็จะได้พบกับตัวละครหน้าเดิมๆ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ ขนาดแฟนๆของเกมนี้ยังไม่รู้เลยว่าเนื้อเรื่องนั้นจะไปแนวไหน เพราะฉะนั้นวางใจได้เลยครับเรื่องความสนุก Mortal Kombat ครับ เป็นเกมที่ทั้งสนุกไม่ใช่แค่ในเฉพาะความรุนแรง และคำพูดตลกแดกดันครับ แต่การที่ได้เห็นคนเหล็กซัดกับแลมโบ เอเลียนซัดกับพรีเดเตอร์ มันก็คุ้มค่าแล้วครับสำหรับคนชอบดูหนังอย่างผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบมวยคู่ไหนมากที่สุด ก็บอกได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย แต่สำหรับผมชอบคู่แคสซี่เคสกับสกอร์เปียนครับ
Can I say it? Just once?
Only if you wish to suffer.
Get over here!
และถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องผม ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ และพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ